พี่น้องทุกท่านอีกคลิป ของวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งานใกล้เคียงแล้วครับ ถมดินใกล้เคียงแล้ว พี่เบา วิทยาเจ้าของอรพินค้าไม้ อ่ากำลังมาควบคุมเพราะว่าที่แห่งนี้นี่สวยงามนี่ล้วนแล้วแต่เกิดจากการดูแลของพี่เบาทั้งนั้นเลย วันนี้พี่เบาก็มาหลังจากทำธุระเสร็จพี่เบาก็มาช่วยกันดูแลเรื่องรถที่จะถมดินใกล้และใกล้เคียงแล้วดูว่า น่าจะประมาณสักยี่สิบเที่ยวน่าจะพอดินนั่นแปลว่าเราใช้งาน เราใช้การแก้ปัญหาครั้งนี้ประมาณ สองหมื่น กว่าบาท สองหมื่นห้าพัน ประมาณนะครับเพราะว่า ดินอ่านี่ครับนี่ เมื่อกี้ผมถามพนักงานแล้วเขาบอกว่าสิบห้าเที่ยวแล้ว สิบห้าเที่ยวนี้ห้าเที่ยวนี้น่าจะใกล้เคียงอีกห้าเที่ยวนะครับน่าจะใกล้เคียงมาแล้วครับพี่น้องอ่า พี่น้องทุกท่านโอ้โหผมเห็นหญ้าเขียว มานี่ยังไม่ได้รีวิวเลย <laughs> ยังไม่ได้รีวิวให้พี่น้องเราเลยโอ้โห พี่น้องครับนี่อ่าใกล้เคียงแล้วครับเนี่ย <laughs> พี่เบา ในฐานะที่ดูแลอยู่เนี่ย ผม พี่เบา ครับพี่น้องทุกท่าน ครับพี่น้องทุกท่าน พอดีผมจะขออนุญาตสัมภาษณ์พี่เบาในฐานะที่ เป็นคนดูแลที่นี่ถึงเวลา ชาวบ้านมีเรื่องไม่สบายใจต่างๆก็ล้วนแล้วแต่พี่เบาเป็นคนรับหน้าวันนี้ผมขออนุญาตสัมภาษณ์พี่เบาในฐานะที่เป็นคนดูแลอยู่ว่าการแก้ปัญหาแบบนี้พี่เบามีความรู้สึกยังไงบ้างครับพี่เบาครับ
ผมว่ามัน
พี่หมด
ระยะยาวเลยครับผมตัดปัญหาเลยเพราะว่าดินเรามันสูงก็คือตอนนี้มันมันไหลบ้านเข้าบ้านเขาคือเป็นน้ำฝนธรรมชาติแล้วตอนนี้เขาร้องเรียนเราไม่ได้แล้ว
อ่า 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 อ๋อครับ
เราก็จะ slope มาถึงตรงนี้คือถ้าน้ำมามันก็จะอยู่บริเวณนี้
แล้วก็ไหลลงสระเรา
ไหลไหลลงสระครับผมก็แก้ปัญหาได้ดีกว่าแบบเนี้ย
โอ้ เรียกว่าตอบโจทย์มากเลย
ใช่ครับผม
โอเค
ครับผม
อ่ะพี่โหมดพี่โหมดมายืนข้างๆพี่เบาหน่อยว่ามีความรู้สึกยังไงครับที่ในฐานะที่ดูแลสุสานด้วยกันแล้วก็การแก้ปัญหาแบบนี้นะครับพี่โหมด
ก็แก้ปัญหาแบบนี้มันดีอย่างหนึ่งเพราะพวกเรามันอยู่ในกลุ่มชน
ครับ
ถ้ามีปัญหาอะไรเขาเดือดร้อนอะไรเขามาร้องเรียนอะไรเรารีบจัดการเราอยู่ด้วยกันอย่าให้มันมันมีปัญหาด้วยกัน
ครับ ครับ
ถ้าเราจัดการเรื่องที่เขาร้องทุกข์มา ไหนเราทำได้ก็ทำ
ครับ
ทำไป
ครับ
อย่าให้เขาว่าได้
ครับ
ก็พวกเราพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ
ครับ อ่าโอเคตกลงว่าการแก้ปัญหาแบบตอบโจทย์นะครับพี่น้องทุกท่าน
ครับแล้วก็เดี๋ยวแต่งเข้ากำแพงเข้าไป ก็เหลือสิ่งที่เอาลงไล่ไล่ตรงกำแพง ยาวนั่นน่ะ
ต้องไปบ้านเขาก่อนนะไม่ได้บอกเขา
ครับ ประมาณยี่สิบคันครับพี่น้องเพราะว่าเรา ตอนนี้เทสิบหกคันแล้วอีกสี่คันเราจะอัดเข้านี่เลยอัดเข้านี่ให้มัน ให้มันพอดีลงตัวก็เลยขออนุญาตรายงานให้พี่น้อง ลูกหลานบาโคทุกท่านที่เป็นเจ้าของแห่งนี้ทราบ อ่าที่ซึ่งซึ่งผมพูดบ่อยมากเลยว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ ที่ลงที่นี่ ใช้จ่ายที่นี่ล้วนเป็นเงินที่บริจาคจากพี่น้องเพราะฉะนั้นเรื่องราวที่เกิดขึ้น ที่นี่ผมจะต้องรายงานให้พี่น้องทราบตลอดเวลาเลยครับ
เป็นแอ่งตรงนี้น้ำขังเลย
ครับแบบนั้นครับแบบนั้น ให้นั่นแหละสี่เที่ยวให้มาลงตรงนี้เลยบริเวณนี้นะอัดเข้าไปสี่เที่ยวอ่าเราเข้าใจกันตามนี้เนาะตกลงตามนี้นะครับพี่ตุ๋ย สวัสดีครับ